ปีใหม่แล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ
เออเลขสิออกวันที่
สวัสดีค่ะ
วันนี้
สอง
วันนี้เอาโชคมาแบ่งปัน
ค่ะเพิ่นว่าขอขอชุดสามตัวหน่อยว่าซั่นเอฟ
ขอชุดสามตัว
ซี ว่า แม่นเขาถาอั่นชุดสามตัวแหม
ครับ
บ่ได้เฮ็ดบ่หันบ่ได้เฮ็ดเนาะเฮาก็สิเฮ็ดเนาะ
ครับผม ครับ รอบนี้ชุดสามตัวมีนะครับผมมีมีวิ่งมาก็เลขของอาจารย์เขาท่านส่งมาให้เนาะสำหรับวิ่งวิ่งหลักร้อยนะครับ
อืม อ่าเมื่อกี้เราแยกบนกับล่าง
แยกบนกับล่าง
มื้อนี้สิรวมมิตรเลยบ่ค่ะ
จะรวมให้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผมทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
สูตรสูตรนี้คือเป็นสูตรของคุณพ่อเมืองเพชรเนาะที่ท่านให้มาเป็นชุดสี่สิบกว่าหางเนี่ยแหละครับผม
ค่ะ
อ่าตามสถิติมันก็เข้าตลอดเนาะแต่ขอให้เป็นชุดเต็มนะครับเป็นชุดสี่สิบกว่าหาง
อืม
แต่ผมก็ใช้ของอาจารย์นึงมาตัดของอาจารย์นี้มาตัดมาตัดมาตัดจะเหลืออยู่ล่างมีแค่สี่หาง
ค่ะ
บนมีแค่ห้าหาง ส่วนหลักร้อยจะได้มาสองตัวแล้วก็เอามาใส่นะครับเอามาใส่ข้างหน้าครับก็จะเป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ส่วนสูตรเลขวิ่งของผมที่ผมได้ไปเรียนรู้มานั้นคือว่าเลขวิ่งหกกับหนึ่งเนี่ยของผมเนี่ยได้มาปีหนึ่งเนี่ยจะหลุดแค่สองงวดนะครับตามสถิติเนาะแต่ว่าหลักร้อยเนี่ยคือเขาบอกมาผมก็ตามนั้นเดี๋ยวผมจะไปศึกษาไปเรียนรู้อยู่นะครับสำหรับเลขหลักร้อยเนาะครับก็มีอาจารย์โทรมาอยู่บอกว่าอาโอปอเดี๋ยวพ่อจะสอนให้นะสำหรับเลขหลักร้อยก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อนะครับเนาะเดี๋ยวต้องหาเวลาว่างๆค่อยคุยกันเนาะ
ค่ะเพิ่นว่า เพราะว่ามันเรียนโดนเนาะ
ใช่มันใช้เวลานะครับก็เป็นสูตรคำนวณนะครับเป็นสูตรคำนวณมันอาจจะเยอะนะครับผมอาจจะเยอะเอาตัวที่ เอฟ ซี ชอบเนาะตัว เอฟ ซี ชอบนะครับเป็นตารางตัวเลขนะครับตัวเลขสี่ สี่สิบกว่าหางนั้นสามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังนะครับผมผมไม่ได้เอามาด้วยนะครับ
โอ้บ่ได้เอามานำ
ใช่ก็เอา
เป็นสูตรหลักเลย
เป็นสูตรหลักครับเป็นสูตรหลักก็สามารถแคปไว้ดูนะครับไปถ่ายเอกสารไว้นะครับว่ามันเข้าจริงไหมนะครับเนาะแต่สำหรับผมผมมาไล่ดูเนาะมันก็เข้าจริงอยู่นะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือไม่ได้เป็นตารางเลขไว้ดูแต่ละงวดละงวด
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะบ่ได้ว่าให้ซื้อหมด
ไม่ไม่ได้ว่าให้ซื้อทุกตัวนะ
ค่ะถ้าผู้บ่มั่นใจคือบ่ต้องซื้อง่ายดีเนาะเบิ่งซื่อๆ
แต่ก็มีแต่ก็มีคนซื้อทุกงวดอยู่นะ
ก็ยังมีคนซื้ออยู่ใช่ไหม
เออเขาก็ถูกของเขานะ
อ๋ออันนี้โอปอทำให้ดูเฉยๆ
ทำให้ดูเฉยๆครับ
บางคนว่าสิซื้อจั่งใดหมดอันนี้บ่ได้ให้ซื้อให้เบิ่งซื่อๆเนาะ
ครับ โอ้ยมันหลายเนาะมันหลายเขาก็ยังบอกว่าโอ้ยมันหลายขนาดนี้ก็ซื้อถูกแล้วเนาะก็จริงครับ
ก็ไม่ได้ให้ซื้อเออต้องฟังดีๆแล้วเนาะ
<laughs> มันหลายเนาะ
จ้ะ
ค่ะต้องฟังคลิปนี้ดีๆบ่ได้ให้ซื้อให้เบิ่งซื่อๆส่วนไผสิซื้อก็มันก็อันนั้นมันก็แล้วแต่สิทธิ์ส่วนบุคคลเนาะ
ครับให้ดูเฉยๆใช่ ก็คือว่ามาแบ่งปันมาแบ่งปันแคปไปดูครับไปดูสถิติ
แค่ โอปอคำนวณไว้เบิ่งซื่อๆว่างวดนี้มันสิเข้าบ่เนาะค่ะ
ใช่ ใช่ สำหรับเลขวิ่งของผมงวดนี้
วิ่งตัวไหน
ได้วิ่งหกกับหนึ่งนะครับ
วิ่งหกกับหนึ่ง
ครับผม ก็
ได้เขียนไว้ไหม
เขียนไว้เขียนไว้ครับผม ส่วน ส่วนล่างวิ่งสองนะครับ
วิ่ง
ส่วนล่างวิ่งสอง
อืม ค่ะ
ครับ ทีนี้ เลขหลักร้อยที่เขาส่งมาให้ผมเนี่ย มีอาจารย์ส่งมาให้ผมเนี่ย เขาบอกว่าเขาก็เข้าเป็นประจำเนาะ
อืม
ครับ เขาให้มาคือหกกับหนึ่งมันตรงกับของผมเลยทีเนี้ย
อ๋อ เขา
เออ
เลขวิ่งเขาก็ได้
เลขวิ่งหลักร้อยเขาเขาก็มาหกกับหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ผมไม่รู้เนาะว่า
อืม
มันจะเข้าหรือมันจะแม่นหรือยังไงเนาะอันนี้ผมเอามาตัดตามที่ท่านบอกมาท่านบอกว่าอ่าถูกถูกมาตลอดนะครับถูกมาตลอดนะครับ ท่านส่งมาให้ผมอ่าหกกับหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ เอฟ ซี เนาะเป็นเพียงแนวทางวันนี้ผมก็จะสรุปให้นะครับ ว่าชุดล่างมีตัวไหนบ้าง ชุดบนมีตัวไหนบ้าง ชุดสามตัวมีตัวไหนบ้างนะครับ
อืม
อันนี้เป็นชุดตัดของผมเนาะชุดตัดที่ผมตัดเองหรือว่าใครที่จะชอบชุดสี่สิบกว่าหางนี่ก็สามารถไปดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็พยายามศึกษาอยู่งวดเมื่อกี้ก็ถามว่าเข้าไหมเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ
อืม
เอฟ ซี ครับ อืมเข้าเข้าชุดเต็มของผมนะชุดสี่สิบเจ็ดหางนี่ผมก็ตัดออกมาเหลือแค่ยี่สิบกว่าหางมันเข้าทั้งบนทั้งล่างนะ อืมเข้าทั้งสองหนึ่งเข้าทั้งหกสาม
ค่ะ เอาไปเทียบไว้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อื
งวดนี้แยกบนแยกล่างเลยเห็นบ่ค่ะ
ม
ครับแต่ว่ามันจะหลายหางนะครับ เอฟ ซี อย่าเพิ่งเอ่อบ่นนะครับว่าอย่าเพิ่งดราม่านะว่าอุ้ยมันหลายเอาที่เราชอบนะครับเอาที่เราชอบนะครับผม วันนี้ผมจะนำเสนอคือชุดล่าง ชุดล่างกับชุดบนนะครับ เดี๋ยวนะครับล่างก็วิ่งสองนะครับ สูตรมันมาสองเนาะไม่ว่ายังไงนะฮะ
ก็คือวิ่งตามสูตร
ครับวิ่งตามสูตรนะครับ
ล่างวิ่งสองก็วิ่งสอง
ใช่
เลขล่างนี่รุดดูบ่ค่ะเลขวิ่ง
เลขล่างผมเพิ่งมาทำได้สองงวดเนาะมันก็เข้าทั้งสองนะครับ
อื
ครับเลขล่างนะครับ
ม แต่เก่าก็บ่หลุด
สถิติ ก็คือ หนึ่ง ปีหลุดกี่ครั้งคะเลขล่าง
เลขล่างเพิ่งทำครับ
เข้า อ๋อ เพิ่งทำ
เออเลขล่างเพิ่งทำนะ
อืม
แต่ว่าสถิติของคุณพ่อเมืองเพชรเนี่ยที่ผมไล่ดูเนาะไล่ดูสี่สิบเจ็ดหางเนี่ยเอามันแทบไม่หลุดเลยนะครับผมแต่ว่ามันมีหลายหาง
ที่ว่า มันอยู่ที่ว่าเราสิจับถูกบ่
ใช่ใช่เป็นบนนะครับสูตรของท่านจะเป็นบน
ค่ะ
เราต้องหาสูตรมาจับใช่
อืม
ใช่มาหาสูตรมาจับครับ
ไหม
อืมก็มี เอฟ ซี บอกว่าอุ้ย ไปหลายอาจารย์มันมันมันหลายอาจารย์เนาะบางท่านก็บอกอุ้ยมาตามสี่สิบเจ็ดหางดีกว่าเอาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่นะ
ตามความชอบเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ตามความชอบนะครับผม
เอาถ้าเกิดทุนหลายนะ เราหาเลขวิ่งแม่นแม่นมาวิ่งเอานี่ก็ถูกแล้วเนาะ
ใช่ใช่หาเลขหลักร้อยแม่นๆมาใส่ข้างหน้านี่คือ
อืม ได้สามตัวเลยนะ
ได้สามตัวครับ อ่าหลักร้อยของผมงวดนี้หกกับหนึ่งครับผมงวดนี้งวดนี้นะครับ
หกกับหนึ่ง
ใช่ อันนี้เดี๋ยวจะเอาล่างให้ดูก่อน
แล้วแล้วแต่ไผสิมักหกหรือหนึ่งสิบ่
ใช่
อืม เอา เอาล่างมาเบิ่ง
อ่าอันนี้คือล่างนะครับ เอฟ ซี ครับ ล่าง
ค่ะ
เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นี่คือล่างอันนี้เน้นคือมีสี่หางนะครับที่เน้นเนาะ
ค่ะ
เห็นชัดไหมครับ
ค่ะ
ล่างนะครับอ่าอันนี้คือล่างอ่าเห็นชัดไหมครับ
ค่ะ
ต่อไปจะเป็นบนนะครับ เอฟ ซี ครับมีใครมาเนาะ เอฟ ซี มาขอเลข
พอสว่าง
<laughs>
ครับทีนี้ทีนี้จะเป็นบนนะครับผมจะเป็นบนนะครับเน้นคือห้าหางนะครับบนห้าหางนะฮะผมก็จะเอาเน้นห้าหางนี่แหละครับผมไป
ค่ะ
เอียงมาทางผีนำแหน่
ใส่ ในชุดสามตัวนะครับ
เอียงมาทางผีนำแหน่
อื ม
อันนี้บนนะครับผมบนวันนี้คือรวมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับรวมให้นะครับผมทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวเลยนะครับไปแบบเร็วๆนะครับเนาะ
อืม
แคปไว้จดไว้นะคะ
แคปไว้อันนี้คือบนสองตัวนะครับ
ค่ะ
ครับอ่ะ
ขอล่างอีกสักครั้งหนึ่งค่ะทางนี้นะคะ
ล่างใช่ไหมอ๋อไม่ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นค่ะ
อ๋ออันนี้ล่างนะครับ
ค่ะ ขอชุดล่าง
ล่างวิ่งสองครับผม
ค่ะ ล่างวิ่งสอง
อ่าอันนี้เน้น
หรือว่าจะเจาะเอาแต่ตัวเน้นก็ได้
เน้นส่วนตัวเนาะ เน้นส่วนตัว
ค่ะ
แต่ถ้าถ้าให้ดีก็ทั้งหมดก็ดีนะถ้าถ้าจะเน้นหลายมันก็จะหลายสองสามนี่ดังอยู่นะ
ค่ะ
สองสามนะครับนี่นะครับเห็นไหม
ค่ะเป็นแนวทางนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็มี เอฟ ซี ขอมาเนาะขอมาว่าโอปอจัดชุดสามตัวให้หน่อยนะครับสามตัวคือผมจะเอาไอ้สามตัวเนี้ยเอาหกกับหนึ่งมาใส่นะครับมันก็จะเป็นสองชุดนะครับให้ เอฟ ซี อย่าเพิ่งสับสนเนาะ
ค่ะ
อ่าดูนะครับ
เอาเป็นสามตัวบ่ค่ะบัดนี้
แต่ผมเน้นให้อยู่นะครับ
อืม
อืมใครที่ชอบสามตัว
ครับผมเอาหกมาใส่กับหนึ่งมาใส่ข้างหน้าครับผมเผื่อมันมาเนาะอันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ครับ
อืม
แคปหน้าจอไว้นะครับผมอย่าเพิ่งว่าหลายตัวเนาะ
เดี๋ยวเราจะได้นิ่งๆก็
อืมแต่
ค่ะ
ได้ถ่ายรูปก่อน
มันก็หลายตัวจริงอะ
แต่ว่ามันก็คุ้มนะ ถ้าเข้าสามตัวเนาะ
ถ้ามันเข้า <laughs> ของขวัญปีใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ครับของขวัญปีใหม่เนาะ
ชุดสามตัว
ครับ
ชุดสามตัวเข้าตลอดนะคะ
อ่าเอียงมาทางผีนำทางผีบ่เห็นบ่
ครับ หรือว่าใครมีสูตรหลักร้อยแม่นๆก็ลองคอมเมนต์มานะฮะลองคอมเมนต์มานะครับผมทักมาหาแอดมินแต่ละช่องก็ได้นะครับผม
ค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะเป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
เป็น
นะคะ
เท่านั้นเนาะเป็นแนวทางนะครับชุดสามตัวบนชุดสามชุดสองตัวล่างสองตัวบนนะครับวันนี้
แนวทางเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
สรุปให้ทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นสูตรคำนวณแล้วแต่เราจะเลือกเอาว่าเราเอาบนหรือล่างสิบ่ค่ะ
จ้ะ
ใช่ครับอืมมันอยู่ที่ว่าเราชอบไหมนะครับ
บางทีถ้า บางทีก็มีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดเนาะ
ก็มีโอกาส
ล่างมาบนบนมาล่าง
นะครับ บางทีบางคนว่าอาจอาจจะชอบหลักหกข้างหน้าก็ได้ก็เอาแค่นี้นะครับ เอาแค่ตรงนี้ แต่บางท่านชอบหลักหนึ่งหลักร้อยก็เอาแค่ตรงนี้
ค่ะ
อันนี้ผมกอ่ามาให้แบบ ให้มันชักกระชับเลยให้มันชัดเจนเลยนะครับ
กระชับ ค่ะ
อืม สมมุติว่าจะเอาแค่หก แต่มันถ้ามันมาหนึ่งล่ะ ก็จะเสียดายแล้วทำไมไม่บอกอย่างเงี้ยนะก็เลยเอาสองอันนี้แหละ
ค่ะ อืม
<laughs> ก็เลยดูมันก็เลยมีเยอะเต็มหน้ากระดาษพอดี
ค่ะ แต่ว่าตัวเน้นนี่คือตัวเน้นตามสูตรใช่ไหมคะ?
ตัวเน้นเนี่ยครับ เน้นตามสูตรคือเน้น
โอ้เน้นตามสูตร
เน้นตัวบนนะครับ
ค่ะ
ผมก็แค่เอาแค่อ่าหกมาใส่เอาหนึ่งมาใส่แค่นั้นเองครับ
ค่ะ
นี่นะครับ แค่นี้นะครับ
ค่ะสำหรับเอฟ ซี ที่รอสูตรของเสี่ยโอปอนะคะสูตรแม่นเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ
เป็นแนวทาง ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ